สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาเล่าถึงเรื่องของพญายม ยมบาล ยมัสสะ ซึ่งทั้งสามชื่อเรียกนี้มีความหมายอันเดียวกัน อิงหลักความเชื่อของพระพุทธศาสนา หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หลักพุทธวจนะ เรื่องเล่าตำนานความเชื่อ วันนี้เรามาพูดถึง5หัวข้อซึ่งอยู่ในเรื่องเดียวกัน เหตุที่ทำให้เกิดเป็นพญายม มหานรกคืออะไร การรับโทษของสัตว์นรกทั้งหลาย เทวทูตทั้งห้าเทวทูตทั้งห้าคือสิ่งใด หัวข้อสุดท้ายเราจะมาเล่าถึง สิ่งที่พญายม ยมบาล ยมัสสะ ได้เกิดความหวาดกลัวมากที่สุด หลายคนคงอาจยังไม่เคยได้ฟังได้ยินสิ่งที่พญายม ยมบาล ยมัสสะ ได้กลัว ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ล่วงรู้ความคิด ของสัตว์เหล่านี้ เชิญท่านผู้ชม รับชมรับฟังได้เลยครับ สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เกิดแก่เจ็บตาย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นของธรรมดานั่นเอง คำว่าสัตว์โลก พระพุทธองค์ทรงให้ความหมายถึงทั้งห้าภพ สัตว์นรก เดรัจฉาน เปรตวิสัย มนุษย์และภพของเทวดา ซึ่งทั้งห้าภพนี้พระพุทธองค์ ทรงให้ความหมาย ในชื่อเรียกว่าสัตว์ ซึ่งพระพุทธองค์นั้น ก็เคยเป็นสัตว์แต่ ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ในความหมายของคำว่าสัตว์นี้ก็หมายถึงสัตว์ทั้งห้าภพ ยมบาล ผู้ยิ่งใหญ่ผู้เป็นเจ้าแห่งเมืองนรกทั้งหลาย เหตุปัจจัย ที่ทำให้เกิดมาเป็นยมบาล สมัยเมื่อยังเป็นมนุษย์ บุคคลนั้นได้ทำกรรมเอาไว้ต่างๆนานา กรรมแบบไหนเล่าที่ได้ส่งผลให้มาเกิดเป็นยมบาล กรรมดีและกรรมไม่ดี สมัยเมื่อยังเป็นมนุษย์ บุคคลนั้นได้ทำกรรมดี และกรรมไม่ดีเอาไว้ ในสัดส่วนที่พอๆกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ดีชั่วคลุกเคล้ากันไป บุญก็ทำบาปก็ทำ ทานก็ให้ ศีลก็มีผิดบ้างเป็นธรรมดา เช้าใส่บาตรเย็นได้ฆ่าสัตว์ เมื่อจิตสุดท้ายของบุคคลนั้นได้ดับลง นิมิตบาปนิมิตบุญเกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน ซึ่งบาปจะชักนำให้ไปเกิดในนรก แต่มีบุญค้ำชู ให้ไม่ต้องไปโดนโทษทัณฑ์ในนรก เหตุปัจจัยเหล่านี้จึงได้ส่งผลให้มาเกิดในนรกเป็นยมบาลผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนรกมหานรก มหานรก มหานรกนั้น จะมียมบาล คอยพิพากษาชีวิตเบื้องหลังความตาย ลักษณะ มีสี่มุมมีสี่ประตู ขนาดเท่ากันทุกมุม มีความยาว100 โยชน์มีกำแพงเหล็กล้อมรอบ ครอบไว้ด้วยแผ่นเหล็ก เปลวไฟลุกพุ่งไหลจดกันทุกด้าน ด้านหน้าจดด้านหลังเหนือจดใต้ บนลงล่างล่างขึ้นบน การรับโทษของผู้ที่จะตกมาอยู่ในมหานรกนั้น จะมีนายนิริยบาล ออกหาจับตัวผู้ที่จะต้องตกในมหานรกมาพิพากษา ต่อหน้าท่านยมบาล เมื่อมาถึง ยมบาลจะถามคำถามต่างๆนานา แก่ผู้ที่จะต้องตกมาอยู่ในมหานรก เกี่ยวกับเรื่องของเทวทูตทั้งห้า เทวทูตทั้งห้าคือสิ่งใดเล่า เทวทูตทั้งห้าคือห้าสิ่งดังต่อไปนี้ การเกิด การแก่ เจ็บ การถูกลงทัณฑ์และชีวิตหลังความตาย เมื่อผู้ที่จะตกมหานรก ที่จะถูกลงทัณฑ์ มาพิพากษา ต่อหน้ายมบาล ท่านยมบาลก็จะมีคำถาม ดังต่อไปนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่สองเกิดแก่มนุษย์หรือ จากนั้นผู้นั้นก็จะตอบกลับไปว่า ไม่เคยเห็นเลยพระเจ้าค่ะ ท่านยมบาลก็จะถามต่อ ท่านไม่เคยเห็นคนเกิดแล้วแก่ ผมหงอก ผิวหนังเหี่ยวกระดูกซี่โครงคด จากนั้น ก็ตายในที่สุดเชียวหรือ ท่านไม่เคยเห็นเทวทูตทั้งห้า คือการเกิด การแก่ การเจ็บ การถูกลงทัณฑ์ และความตายเชียวหรือ หรือท่านเห็นแล้วท่านไม่สำรวมกายวาจาใจให้เป็นกุศล บาปกรรมที่ตกแก่ท่านนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนทำให้ท่าน ไม่ใช่บิดามารดา ไม่ใช่พี่ชายน้องหญิง น้องชายพี่ชาย ไม่ใช่พี่หญิงหรือน้องหญิงทำให้ท่าน ไม่ใช่ญาติมิตรอำมาตย์สายโลหิตที่ไหนทำให้ท่าน หรือเทวดาสมณพราหมณ์เหล่าไหนบันดาลให้ท่าน เกิดจากตัวท่านเองที่ทำกรรมนั้นไว้ ท่าน จะต้องรับผลของการกระทำของท่านเอง เมื่อท่านยมบาล ถามเสร็จแล้วท่านนิ่ง หมู่นายนิริยบาลทั้งหลาย เห็นยมบาลนิ่ง จะเป็นที่รู้กัน ว่าผู้นั้นเกิดความประมาทในเทวทูตทั้งห้า จากนั้น นายนิริยบาลก็จะจับตัวผู้นั้นไปตอกตะปู ล็อกมือข้างซ้ายข้างขวา ตอกตะปู ล็อกขาซ้ายขาขวา ให้ได้รับทุกข์ทรมานทุกขเวทนาทั้งหลาย ต่อด้วยการ จับมัดเท้าขึ้นข้างบน เอาหัวลงด้านล่าง ใช้มีดฟาดฟันทั้งตัวผู้นั้น ให้ได้รับทุกข์ทรมานอย่างสาสม ต่อด้วยการให้บังคับขึ้นลงภูเขา ที่มีถ่านไฟลุกไหม้อยู่ทั้งภูเขา จับเอาหัวผู้นั้น ทิ่มลงหม้อทองแดง โดยมีไฟลุกโชติช่วง ตัวผู้นั้นเดือดเป็นฟองอยู่ในหม้อทองแดง เสร็จจากนั้นแล้วนายนิริยบาล จับโยนตัวผู้นั้นลงไปอยู่ในมหานรก เมื่อตกไปอยู่ในมหานรกนั้น สัตว์ในมหานรก จะมองไม่เห็นกัน เนื่องจาก มหานรกมืดไปหมด สัตว์ต่างๆนานาได้กัดกินก้อนเนื้อกันต่างคนต่างกัดกิน และเกิดความตาย เมื่อสัตว์ในมหานรกตายแล้วก็เกิดขึ้นมาอีกในมหานรก เวียนไม่รู้จบ ชั่วกาลยาวนาน ประตูในมหานรกก็เปิดขึ้นเอง สัตว์ที่อยู่ในนรก ต่างพากันวิ่งหนีออกไป ฉะไหนนั้นแล้ว มีลูกไฟลุกโชติช่วง ไหม้ตัวสัตว์ที่จะวิ่งหนีออกจากในมหานรกนั้น ประตูนรกก็ปิดลง สัตว์นรก ไม่สามารถออกจากนรกได้ ชั่วกาลยาวนาน ประตูมหานรกก็เปิดพร้อมกันทั้งสี่ด้าน สัตว์นรกก็จะพากันรีบวิ่งหนีออกไปจากประตู ส่วนใหญ่แล้วนั้น จะหนีออกไปไม่ได้ แต่มีบางส่วน หลุดลอดออกไปได้จากมหานรก จะตกมาอยู่ในนรกอีกชั้นเป็นนรกซ้อนนรก ซึ่งจะถูกนายนิรยบาล จับทำโทษอย่างทุกข์ทรมาน จากนั้นก็จับโยน สัตว์ที่หลุดรอดออกจากมหานรกนั้นเข้ากลับมาสู่มหานรกอีกครั้ง สัตว์ที่ตกมาอยู่ในมหานรกนั้น จะเวียนเกิดเวียนตาย อยู่ในมหานรกนั้น ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น แต่จะมีสัตว์เพียงบางส่วนเป็นส่วนน้อยมาก ที่จะตายจากมหานรกแล้วไปจุติหรือไปเกิดในภพอื่นๆนั้น เรื่องราวในมหานรก เป็นสิ่งที่ไม่น่าพึงปรารถนา ของสัตว์โลกทั้งปวง เรามาพูดถึงสิ่งที่ท่านพญายม ได้หวาดกลัวมากที่สุด ท่านพญายม ได้เห็นสัตว์นรกทนทุกข์ทรมาน เกิดจิตใจหดหู่ หวาดเสียวกับตัวเองไปด้วยเพราะอะไร เพราะเนื่องจากตัวพญายมเอง ก็ต้องตายสิ้นอายุไขเหมือนกับสัตว์โลกทั่วๆไป พญายมมีความปรารถนาเช่นใด มีความปรารถนา เมื่อท่านตายหรือสิ้นอายุไขไปแล้ว อยากจะเกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งอยู่เคียงข้างพระพุทธเจ้า อยากให้พระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมให้ตนนั้นฟัง เพื่อให้ตนบรรลุธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงได้ตรัสไว้ นำไปสู่การหลุดพ้นของวัฏฏะสงสารตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์ เรื่องราว ความหวาดกลัวความปรารถนา ของท่านพญายม ยมบาล หรือยมัสสะ พระพุทธเจ้าทรงรู้เองเห็นเองเพียงพระองค์เดียว จึงตรัสให้ภิกษุทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เรื่องราวของพญายม จึงขอจบลงเพียงเท่านี้ ผู้เล่าขอส่งบทสัพชายะของพระพุทธองค์ เมื่อทรงปลีกวิเวกอยู่เพียงพระองค์เดียว เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานจึงมีภพ ชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส การเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์นี้มีได้ด้วยอาการดังนี้ สาธุ